ไปพบกับดีเจเจด วันนี้คิวน้องกี้อาจจะเต็มนะครับเพราะว่า เนนกับพระมาเต็มวัดเลย
แล้วทำไมต้องสั่นตัวด้วย
เอ้ามันไงมัน
อีกสองนาทีน้องต้อยนี่โยกเต็มกระบะเลยเต็มกระบะเลยมาเต็ม เอาเพลงนี้มอบให้พี่ติ๊กครับพี่ติ๊ก เกาหลีจะเต็มเกาหลีจะเต็ม
เป็นไงวะ
เอามือใครว่างเชิญล้วงน้องกี้ได้
นี่แม่งยิ่งกว่าวงเทอร์โบอีกนะเนี่ยนี่ยิ่งกว่าคันหูอีกนะเนี่ย
คืนนี้เหมาสามคนกี้กิ๊กต้อยเราจัดพิเศษแถมถุงยางหนึ่งกล่อง
มึงมาขายอะไรกันวะ
<laughs>
เพลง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 รถทัวร์มันมันมาก
เอ้รถทัวร์เอ้รถทัวร์
อ๋อ